สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำสังขยาใบเตย พร้อมกับการนึ่งขนมปังมาฝากกันค่ะ รับรองว่าสูตรนี้สามารถนำไปทำขายได้เลยนะคะ เป็นเมนูสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้เลยค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยขนมปัง ไข่แดง เราใช้ของไข่ไก่นะคะ เอาแต่ไข่แดง แป้งข้าวโพด เกลือ นมข้น น้ำตาล น้ำเปล่า ใบเตย หัวกะทิ แล้วก็นมสดรสจืดค่ะ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำใบเตยกับน้ำเปล่ามาปั่นรวมกันก่อน เพื่อที่จะเอาน้ำใบเตยนะคะ ปั่นเลยค่ะ และพอเราปั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะนำมากรองกันค่ะ การกรองเราจะกรองด้วยผ้าขาวบาง ใช้ทั้งหมด2ชั้นนะคะ เราจะกรองเอาแต่น้ำเลยค่ะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ เราจะตีไข่แดงกับน้ำตาลค่ะ ตีให้เข้ากันเลยค่ะ พอน้ำตาลกับไข่แดงเข้ากันดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะใส่นมข้นลงไปค่ะ พอนมข้นแล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ถัดมาตามด้วยหัวกะทิค่ะ ใส่ลงไปทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ถัดมาตามด้วยน้ำใบเตยค่ะ ที่เราได้ปั่นแล้วก็กรองเอาแต่น้ำเรียบร้อยแล้ว เราจะตีต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายเลยนะคะ และพอน้ำตาลละลายแล้วในขั้นตอนถัดมาเราจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ และพอเราตีมาสักพักส่วนผสมเขาเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองค่ะ กรองทั้งหมด1ครั้งนะคะ และพอเรากรองแล้วเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะนำมาตุ๋นค่ะ เราจะตุ๋นในหม้อน้ำเดือดนะคะ กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะกวนไปเรื่อยๆไม่หยุดมือเลยนะคะ และตอนนี้เราก็กวนมาสักพักหนึ่งแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่าตัวเนื้อสังขยาของเราเป็นริ้วตะกร้อแล้วนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปกวนต่อค่ะ เราจะไม่เปิดแก๊สกวนนานจนเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวพอเย็นตัวแล้วเขาจะเหนียวค่ะ และพอเรายกลงจากเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกวนตัวสังขยาของเรา กวนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเย็นตัวลงเลยนะคะ ถ้าเราไม่กวนจะทำให้เขาจับตัวกันเป็นก้อน ไม่น่ารับประทานค่ะ กวนไปเรื่อยๆ อย่าหยุดมือเลยนะคะ และตอนนี้นี่ค่ะ ตัวเนื้อสังขยาของเราได้เนื้อเนียนสวยแบบนี้น่ารับประทานมากๆค่ะ ก็จะเห็นได้เลยว่าเขาขึ้นเงาสวยแบบนี้แล้วนะคะ พอได้แบบนี้แล้วในขั้นตอนถัดไป เดี๋ยวเราจะใส่ถ้วยพักไว้แล้วไปทำขนมปังกันค่ะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมานึ่งขนมปังเพื่อทานคู่กับสังขยากันค่ะ ในวันนี้เราใช้ขนมปังแพรนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นขนมปังให้ได้ชิ้นพอดีคำกันค่ะ นี่ค่ะ ให้ได้ชิ้นขนาดประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนเลยนะคะ พอเราหั่นครบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปนึ่งกันค่ะ ในขั้นตอนการนึ่งนะคะ เราจะนำขนมปังมานึ่งบนหม้อน้ำเดือดจัดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ระยะเวลาในการนึ่งเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ 1 นาทีนะคะ และตอนนี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ เราก็จะราดนมสดนะคะ ลงไปบนสังขยาของเรา เสิร์ฟพร้อมกับขนมปังแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับสังขยาใบเตย ทานคู่กับขนมปัง รับรองว่าอร่อยมากๆค่ะ เมนูนี้นะคะ ทำทานที่บ้านก็เป็นที่ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัย หรือจะทำขายรับรองว่าเป็นเมนูที่ขายดีมากๆ สร้างงานสร้างอาชีพได้เลยค่ะ และในการแพ็คขายนะคะ เราจะแพ็คใส่ถุงขายแบบนี้ หรือว่าจะนำใส่กล่องก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของท่านผู้ชมเลยค่ะ รับรองว่าลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ